ศุกร์สยองคนเล่าผีภูมิใจเสนอ ปากหมาท้าผี แม้ว่าทุกวันนี้ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีถึงขนาดออกนอกโลกไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีเครื่องมือชนิดไหนมาพิสูจน์ได้ว่าในโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันมีผีจริงๆหรือเปล่า แต่ยังไงแล้วมันก็ยังมีคนจำพวกแผลงๆหรือพวกที่ต้องการจะพิสูจน์ว่าในโลกนี้ผีมันมีจริงไหม ซึ่งก็จะสรรหากรรมวิธีต่างๆ หรือแม้แต่การท้าลองของกับผีก็มีมากมายถมไป ที่หมู่บ้านผมเองก็เหมือนกัน มันก็ยังมีกลุ่มพวกวัยรุ่นที่คึกคะนอง พอตกค่ำๆก็จะมานั่งรวมตัวกันร้องรำทำเพลง ถึงจะสร้างความรำคาญให้ชาวบ้านอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นสร้างความเดือดร้อน แบบที่พวกขี้ยาลักเล็กขโมยน้อยกัน เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆกันอยู่ และสิ่งที่พวกเด็กวัยรุ่นชอบทำก็คือ การท้ากันไปลองของ เช่นจับฉลากให้คนที่แพ้พนัน ให้เขาไปหยิบเอาข้าวของเครื่องใช้ในป่าช้า หรือพากันเดินเข้าไปตามจุดที่ว่ามีผีดุๆก็มี และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่เหล่าวัยรุ่นในหมู่บ้านได้นัดแนะกันเหมือนเคย โดยมีเจ้าโชคที่เป็นหัวโจกของกลุ่ม
เฮ้ยเค คืนนี้รวมกันที่หน้าวัดเหมือนเดิมนะ วันนี้กูมีของใหม่มาเล่นเว้ย
อีกแล้วเหรอ ไม่เอาหรอก เดี๋ยวโดนแม่ด่า
มึงนี่กากหรือมึงกลัวผีแล้วเอาแม่มาอ้างวะ
ใช่ที่ไหนล่ะ ก็เล่นพากันไปหยิบของเขาแล้วไม่เอาไปคืน เขาก็ด่าเอาสิ พวกมึงอย่าเล่นแบบนี้เลย กูขอเถอะ
เออน่ากูรับปาก แต่มึงต้องมาให้ได้นะ
เออ แล้วเจอกัน
สุดท้ายแล้วผมก็ต้องรับปากมัน ไอ้โชคนั้นเป็นหนึ่งในแก๊งที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่ชอบลองของเป็นประจำ ไอ้พวกวิธี108,009ที่คนเขาว่าเห็นผีนั้น มันลองกันมาแทบจะหมดแล้ว รวมทั้งป่าช้าท้ายวัดก็เคยมาแล้ว พอถึงเวลานัด ทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่หน้าวัด หลังจากที่ทานข้าวเย็นเสร็จแล้ว วันนี้นับจำนวนดูแล้วก็นับ10คนที่มารวมกลุ่ม งานนี้เจ้าโชคที่เป็นหัวโจกตัวตั้งตัวตีก็เริ่มเปิดประเด็นก่อน
วันนี้วันโกนเราจะลองวิธีไหนดีวะ ไหนลองเสนอสถานที่มาสิ
อย่างว่าแหละ เราลองในป่าช้าท้ายวัดหลายรอบมันก็ไม่ได้ผล หรือเพราะมันอยู่ในวัดหรือเปล่าวะ
มันก็เป็นไปได้นะ วันนี้เอาที่ไหนดี
ในขณะที่ทุกคนยังถกเถียงกันอยู่ เจ้าโชคก็คว้าถุงพลาสติกที่มีห่อเสื้อข้างในออกมา
งั้นวันนี้เราไปลองตรงโค้งร้อยศพ ตรงท้ายสวนลุงพันกันดีกว่า กูมีอุปกรณ์มาเพียบเลย
แต่เราก็เคยลองมาแล้วนี่ ก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย คราวที่แล้วอุปกรณ์ไม่ครบ แต่รอบนี้กูมีทีเด็ด
หลังไอ้โชคเสนอไอเดีย แต่ในวงกลับเงียบกริบ เพราะถ้าจะให้เกริ่นที่มาของโค้งร้อยศพ ก็คือฉายาที่ชาวบ้านแถวนี้พากันตั้ง เพราะก่อนหน้านี้นั้น มันก็เป็นแค่โค้งถนนธรรมดาเท่านั้น แต่เมื่อความเจริญมันเข้ามา ก็มีงบประมาณมาสร้างถนนลาดยางมะตอย เพื่อความสะดวกในการสัญจร แต่อย่างว่าเมื่องบมันน้อยมันก็เลยเป็นการสร้างขึ้นมาง่ายๆ ที่ไม่ได้มาตรฐาน ถนนที่สร้างมีลักษณะเป็นหลังเต่า และมุมถนนโค้งก็ไม่รับกัน ดังนั้นถ้าขับมาเร็วๆ รถมันจะหลุดถนนตกลงไปข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่ แต่ก็อย่างว่าแหละ ด้วยทำเลของมันที่ไกลหมู่บ้าน จึงเหมาะที่วัยรุ่นจะมาแข่งรถบ่อยๆ ดังนั้นปีหนึ่งจึงมีคนตายที่จุดนี้ 3-4 ศพเห็นจะได้ ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่มีใครกลัวเลย ล่าสุดเมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ไอ้มิกวัยรุ่นในหมู่บ้าน แต่เป็นคนละกลุ่มกับพวกเรา เอามอเตอร์ไซค์ไปลองแล้วเกิดอุบัติเหตุลงข้างทาง คอหักตายคาที่ รถยับไปทั้งคัน นี่ก็คือแรงจูงใจที่เจ้าโชคจะลองของวันนี้ ก่อนที่มันจะชูถุงในมือขึ้นมาอวด
พวกมึงดูนี่ มึงรู้ไหมว่ากูได้อะไรมา
อะไรของมึงวะห่อผ้าอะไรของมึง
อยากรู้แล้วละสิ นี่ชุดของไอ้มิกไง เห็นบอกว่าเป็นเสื้อตัวโปรดที่แม่มันให้เผาไปให้ด้วยนะ พอดีลุงสัปเหร่อเขาลืมเผา กูเลยขอแกมาน่ะ
ทุกคนถึงกับนั่งเงียบกริบ ถ้าจะถามว่ากลัวผีไหม มันก็มีหวั่นใจอยู่บ้าง แต่ถ้าอยู่กันหลายคนมันก็พอไหว แต่ถ้าลองอยู่คนเดียวก็ไม่กล้าเหมือนกัน รวมทั้งผมกับเจ้าเปิ้ลที่ได้แต่นั่งซุบซิบกัน เพราะกลัวว่ามันจะเล่นล้ำเส้นกันเกินไป เพราะถ้าเกิดญาติเขารู้เรื่องมา อาจจะโดนด่ากันอีกเป็นแน่ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือที่ตรงนั้นมันค่อนข้างเฮี้ยน เพราะมีคนพูดบ่อยๆว่า เห็นมีคนยืนแถวนั้นตอนกลางคืน ตอนเวลาขับรถผ่าน แต่อันที่จริงแล้ว พวกเราก็ลองไปพิสูจน์มาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เคยเจอ แต่ครั้งนี้ผมกับไอ้เปิ้ลกลับรู้สึกหวั่นใจอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่เจ้าโชคจะสาธยายต่อ
เสื้อชุดมีแล้ว น้ำตาหมาดำกูก็มี ที่แน่ๆวันนี้เป็นวันโกนด้วย
เฮ้ยโชค เอาจริงเหรอวะ แล้วใครจะเป็นคนลอง กูไม่เอาด้วยนะ
ผมรีบตัดบท พอดูแล้วมันเข้าขั้นลบหลู่เลย
ไอ้เค มึงปอนเหรอวะ เดี๋ยวกูใส่เองก็ได้
พูดเสร็จมันก็หยิบเสื้อมาใส่ทับเสื้อเก่าของมัน โดยที่หันเสื้อกลับด้านหลังมาไว้ด้านหน้าแบบคนตายสวม พร้อมกับหยิบตลับเหมือนสีผึ้งออกมา แต่เมื่อเปิดออกนั่น มันมีแค่น้ำที่ค่อนๆก้นตลับแค่นั้นเอง
นี่น้ำตาหมาดำ กูนั่งรีดกับไอ้อิดเมื่อวาน มันได้มาน้อยกูเลยผสมกับน้ำมนต์ พวกมึงต้องป้ายตาให้ครบทุกคนนะ
พูดเสร็จมันก็เอามือแตะน้ำในตลับ แล้วป้ายที่เปลือกตา พร้อมกับยื่นต่อให้กับพวกผมได้ทากันจนครบทุกคน โดยปกติแล้วพวกเราจะครื้นเครงเวลาได้ลองของกัน แต่วันนี้ดูสีหน้าของแต่ละคนดูไม่สู้จะดีนะ แบบค่อนข้างจะกังวล ผิดกับเจ้าโชค ที่ดูจะแสดงออกถึงอาการตื่นเต้นที่จะได้ลองของ พอพร้อมแล้ว พวกเราก็เดินผ่ากลางวัด ฝ่าแนวความมืด มาทะลุที่ประตูท้ายวัดออกสู่ถนน บนเส้นทางลาดยางตลอดแนว ที่เป็นเส้นทางวิ่งสัญจรของชาวบ้าน ในแต่ละตำบลของหมู่บ้านในย่านนี้ เราเลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงตามแนวถนน ที่ทอดผ่านทุ่งนา ระยะทางยาวกว่า 200 เมตร ก่อนที่จะถึงโค้งตรงป่าสวนลุงพันธ์ พวกเราเดินเกาะกลุ่มคุยกันไปตลอดทาง ท่ามกลางสองข้างทางที่มืดและดูวังเวง ซึ่งมันก็ทำให้พวกเรารู้สึกเสียว จนขนลุกเป็นพักๆ เพราะต้องคอยมองระวังหลังกันตลอดเวลา เมื่อเดินมาถึงจุดหมาย ซึ่งตรงนั้นมันมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ ที่ด้านหน้าของศาลนั้นเต็มไปด้วยขวดน้ำแดงและพวงมาลัย และเจ้าโชคก็เริ่มปฏิบัติการทันที
งั้นกูเริ่มเลยก็แล้วกัน พวกมึงทำตามกูนะ
พูดเสร็จมันก็ดึงธูปจากห่อที่วางอยู่หน้าศาลออกมาหนึ่งดอก พร้อมควักไฟแช็กออกมาจุดทันที ก่อนพูดออกมาว่า
สาธุ เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ผมมาขอพิสูจน์หน่อยว่าผีมีจริงไหม ถ้าผีมีจริงและเฮี้ยนจริง ออกมาให้เห็นตัวเป็นๆหน่อย ผมอยากเจอ
พอพูดจบมันก็ปักธูปลงบนกระถาง แต่แทนที่มันจะปักแบบธรรมดา มันดันกลับหัวธูปแล้วปักลงทันที พอพวกเราเห็นทำเอาตกใจไม่น้อย ก่อนผมจะพูดทักขึ้นมา
เฮ้ย มึงต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงลบหลู่เขามากไปหรือเปล่าวะโชค
หุย จะลบหลู่อะไรกัน กูแค่เชิญวิญญาณออกมาให้พวกเราดูต่างหาก อย่าป๊อดหน้า หรือมึงกลัววะ
แต่พวกเราก็ไม่เคยทำขนาดนี้นะ กูว่ามันจะมากไปหรือเปล่า
เอาหน้า ไหนๆก็ทำไปแล้ว งั้นไปยืนตรงนั้นดีกว่า
ในกลุ่มพวกเราเงียบกันหมด หลายๆคน แม้จะชอบเล่นอะไรแผลงๆ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครกลัวผี ลึกๆ แล้วมันก็มีแอบกลัวบ้างอยู่เหมือนกัน จากจุดตั้งศาลไม้ห่างออกไปไม่ถึง10 เมตร ตรงนี้คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด และล่าสุดไอ้มิก เด็กในหมู่บ้านที่เพิ่งตายไปก็ชนตรงนี้ พวกเราเดินมาเรียงแถวบนถนนแล้วหันหลังให้ ก่อนจะก้มลงมองลอดหว่างขาไปที่จุดนั้น หัวใจเราต่างก็เต้นระรัว เพราะกลัวจะเห็นกับบางสิ่งลี้ลับ ที่มันอาจจะอยู่ในโลกคู่ขนานของพวกเรา แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเราก้มๆเงยๆอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ สร้างความผิดหวังอย่างมาก โดยเฉพาะเจ้าโชค คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีลองดีในครั้งนี้
เป็นไง มีไหม ผีที่พวกมึงกลัว กูพิสูจน์ให้แล้วนะ มันแค่ความเชื่อนั่นแหละ ผีไม่มีจริงหรอก
ไม่เอานะโชค ไม่เจอก็ไม่เจอสิ พวกเรากลับกันดีกว่า
โห ไม่สนุกเลย อยากเห็นตัวเป็นๆว่าจะเป็นยังไง ปะ กลับก็กลับ
แต่กูว่ายังไงสักพรุ่งนี้ เราน่าจะเอาชุดของมิกไปให้สัปเหร่อเขาเผานะ
อะโธ่ จะกลัวทำไม ถ้ามันอยากได้คืน ก็ให้มันตามไปเอาที่บ้านกูโน่น
ตลอดทางที่เราเดินกลับ ไอ้โชคมันก็คุยโม้ตลอดทาง อย่างไม่มีเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น ก่อนที่พวกเราจะถึงวัดไม่ถึง 20 เมตร กลับมีลมพัดโชยเบาๆมาเป็นพักๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่นิดเดียว ช่วงที่เราจะเดินเข้าวัด ผมกับไอ้เปิ้ลที่อยู่รั้งท้าย เลยหันกลับไปมองตรงโค้งที่เราเพิ่งไปลองดีมาเมื่อกี้ แม้มันจะอยู่ไกลออกไปหลายร้อยเมตร และความมืดจากสองข้างถนนที่ปกคลุมอยู่นั้น ถึงแม้มันจะมองยาก แต่จุดนั้นมันก็พอมีแสงจากหลอดไฟส่องอยู่ ถึงแม้มันจะไกลมาก แต่มันก็พอจะมองเห็นว่ามีบางสิ่งที่เป็นเงาดำอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองอำพันอ่อนๆ ที่ส่องให้ความสว่างตรงโค้งนั้นคือใครกัน ผมกับไอ้เปิ้ลหันมามองหน้ากัน ด้วยในตาที่ตกตะลึงก่อนจะกระซิบถามกันเบาๆ
เค มึงเห็นเหมือนกูหรือเปล่าวะ
เออ กูก็เห็น มึงว่าใช่คนหรือผีวะ
ไม่รู้ว่า เอาไงดี จะบอกไอ้โชคมันดีไหม
อย่าเลย เดี๋ยวยาว รีบกลับดีกว่า
เออ ไปกันเถอะ
ผมกับไอ้เปิ้ลรีบเดินไปสมทบกับกลุ่มเพื่อนๆ ด้วยความรู้สึกเสียวสันหลัง จากบรรยากาศที่วังเวงในยามวิกาล ยิ่งเห็นกิ่งไม้ที่สั่นไหวจากแรงลม มันชวนสยองอย่างบอกไม่ถูก เรามาหยุดยืนที่หน้าวัด โดยที่ผมก็พยายามเตือนไอ้โชคให้ถอดชุดออก เพราะผมมองว่าร่างมันจะไม่ดี แต่ดูแล้วมันคงจะไม่เชื่อที่พวกผมเตือน
เฮ้ยโชค มึงไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเหรอวะ ใครเขาใส่เสื้อของคนตายกัน
ไม่เปลี่ยนหรอก คืนนี้กูจะใส่ชุดนี้นอนรอเจ้าของมัน ดูสิมันจะมาไหม
เออ งั้นแยกย้ายกันดีกว่า ดึกแล้ว พรุ่งนี้กูต้องไปช่วยลุงใส่ปุ๋ยที่ไร่มันสำปะหลังของแกอีก
ไปไป งั้นก็แยกย้ายกันเลย
แม้จะห่วงอยู่บ้าง ผมกับไอ้เปิ้ลก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปว่า เมื่อกี้ผมกับมันเห็นอะไรกัน พอทุกคนต่างแยกย้ายกันเดินกลับ ในขณะที่เพื่อนเดินเข้าบ้านทีละคน เหลือผมกับไอ้เปิ้ลที่เดินประกบคู่กัน พอเราทั้งคู่บ้านติดกัน ก่อนที่เราจะเข้าบ้านเลยตะโกนบอกเจ้าโชค
โชค งั้นแยกกันตรงนี้นะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
โอเคเพื่อน พรุ่งนี้เจอกัน บายบาย
เจ้าโชคพูดเสร็จพร้อมกับยกมือ แต่ไม่ได้หันหน้ามาหาเรา แต่ตอนที่เราจะหันหน้ากลับ ผมกับไอ้เปิ้ลมองหน้ากัน ก่อนจะหันกลับไปมองที่เจ้าโชคอีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่เราเห็นและสงสัยนั้นคือ ว่าใครกันที่เดินตามหลังมันไป เพราะทุกคนนั้นแยกย้ายกันเข้าบ้านกันหมดแล้ว เบื้องหลังของชายหนุ่มนิรนาม เราดูแล้วว่ามันคุ้นๆตาเหมือนเคยเห็น เรายืนมองในขณะที่ชายคนดังกล่าวหยุดเดิน แล้วค่อยๆหันหน้ากลับมาแค่ครึ่งซี่ ก่อนจะหันกลับแล้วเดินตามหลังเจ้าโชคไป เท่านั้นแหละหมาที่อยู่คุ้มด้านในของหมู่บ้าน ก็เห่าหอนขึ้นมากันจ้าระหวั่น ผมกับเจ้าเปิ้ลต่างก็ยืนตะลึงกับสิ่งที่เห็น
เค มึงว่าใช่หรือเปล่าวะ
เออ กูว่าใช่แน่ๆ เอาไงดีวะ
กูว่าเราเดินไปดูไอ้โชคมันหน่อยดีกว่า กูเป็นห่วงมันยังไงไม่รู้
มึงไม่กลัวเหรอวะ
กลัวสิถามได้ มึงไม่ห่วงเพื่อนเหรอวะ
ห่วงสิ งั้นก็รีบเดินกันเถอะ
พวกเราตัดสินใจอยู่พักใหญ่ ก่อนค่อยๆเดินตามทางไปบ้านของเจ้าโชค อย่างน้อยๆได้เห็นมันกลับบ้านอย่างปลอดภัยก็พอใจแล้ว บ้านเจ้าโชคอยู่หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน ถัดจากบ้านมันก็เป็นสวนและทุ่งนาของชาวบ้านเลย แม้มันจะไม่เปลี่ยวแต่ในยามค่ำคืนมันก็น่ากลัวมิใช่น้อย บ้านแต่ละหลังของชนบทในยามค่ำคืน ซึ่งจะไม่ค่อยได้เปิดไฟเท่าไหร่ เว้นเฉพาะบ้านที่มีคอกวัวอยู่ใต้ถุนหรืออยู่ข้างบ้าน จะเปิดไฟให้แสงเพื่อป้องกันขโมยเท่านั้น พอเราเดินมาถึงบ้านของเจ้าโชค ที่เป็นบ้านสองชั้นตามสไตล์ชนบท ที่ชั้นล่างจะเป็นห้องโถงใหญ่ ที่เจ้าโชคเอาตู้มาวางกั้นเป็นห้องนอน แล้วเอาที่นอนมาปูนอนบนแคร่ไม้ที่ทำเป็นเตียง พวกเราเดินตามแสงสว่างจากไฟของชั้นล่าง ที่ส่องออกมาทางประตูที่แง้มไม่ได้ปิดนั้น ซึ่งเราเปิดมันอ้าออกแล้วเดินเข้าไป หาไอ้โชคเหมือนที่เคยทำเหมือนปกติ จังหวะนั้น เราได้ยินเสียงกุกกักจากเตียงไม้ที่เจ้าโชคมันนอนอยู่ ไอ้เปิ้ลหันมามองหน้าผมด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่เราจะเดินอ้อมตู้ที่กั้นเป็นห้องนอน ไปตรงช่องทางเข้าด้านใน พอเราเดินเข้าไป พวกเราก็มองเห็นปลายเท้าของเจ้าโชค ที่กำลังขยับดิ้นอย่างทุรนทุราย เมื่อเราเดินพ้นตู้เท่านั้นแหละ สิ่งที่เราเห็นทำเอาหัวใจเราหล่นวูบแทบเป็นลม เพราะความกลัวที่ทำให้ถึงกับขนหัวลุก เงาดำๆที่เป็นชายปริศนากำลังยืนเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบไปบนหน้าอกของเจ้าโชค ที่นอนตาเหลือกดิ้นเหมือนกำลังจะขาดใจตายทำเอาพวกเรายืนขาแข็งด้วยความกลัวจนทำอะไรก็ไม่ถูก ผมเลยตัดสินใจยกมือพนมขึ้นไหว้เพื่อขอชีวิตให้กับเจ้าโชค
เออ พวกเราขอโทษ พวกเราผิดไปแล้ว ไว้ชีวิตมันด้วยเถอะนะ ต่อไปจะไม่ทำอีก
กูอยู่ของกู แต่พวกมึงก็ยังจะมารบกวนมันหลายรอบแล้ว
พวกเราขอโทษ พรุ่งนี้พวกเราจะไปไหว้ขอขมาที่ศาลทุกคน ปล่อยมันเถอะนะ
งั้นกูจะไว้ชีวิตมัน อย่าให้มีอีก อย่าหาว่าไม่เตือน
พูดเสร็จผีเจ้ามิกก็เอาเท้าออกจากอกของเจ้าโชค ก่อนจะเดินลงจากเตียงไป แล้วเดินออกไปทางซอกตู้แคบๆ ที่คนปกติเดินผ่านแทบไม่ได้ ก่อนที่เราจะรีบวิ่งไปประคองไอ้โชคให้ลุกขึ้นมานั่ง
เฮ้ย ไอ้โชค เป็นไงมั่งละมึง ไหวหรือเปล่าวะ
เออ ค่อยยังชั่วแล้ว
งั้นกูว่าคืนนี้ไปนอนบ้านกูดีกว่า อย่านอนที่นี่เลย กูไม่สบายใจ
เออ เอางั้นก็ได้ กูคงจะนอนที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน
ช่วงที่เรากำลังปฐมพยาบาลอยู่นั้น ไอ้เปิ้ลเลยจับเจ้าโชคให้ถอดเสื้อเก่าของเจ้ามิกออก ก่อนจะพากันออกจากตรงนั้น แล้วกลับมาที่บ้านของผม คืนนั้นเราทั้ง3คนเลยนอนกันที่บ้านผมแทน พวกเราต้องเปิดไฟนอนสว่างโร่ยันเช้า ซึ่งอาการของแต่ละคนนั้นมันแทบจะไม่ต่างกันเลย พอตอนเช้ามืด พวกผมเลยต้องระดมพลไปหาของเซ่นไหว้ มีไก่ต้ม1ตัวกับเหล้าขาวกลมใหญ่ และผลไม้ตามที่จะหาได้ ก่อนจะพากันไปที่โค้งมรณะตรงศาลไม้เก่า และอีกอย่างที่ลืมเอาไปด้วยไม่ได้ก็คือ เสื้อเก่าของเจ้ามิกที่เจ้าโชคเอาไปใส่ตอนเมื่อคืนนี้ ที่ขาดไม่ได้ในการทำพิธี ก็คือลุงสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน ที่ต้องให้แกพาผู้นำสวดขอขมาในครั้งนี้ เราใช้เวลาทำพิธีอยู่พักใหญ่กว่าจะเสร็จ พร้อมกับเผาเสื้อตัวนั้นให้กับเจ้ามิก ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนของเซ่นไหว้ก็ยกให้สัปเหร่อไป ซึ่งตอนหลังพวกเราได้มานั่งคุยกัน เจ้าโชคมันเลยยอมเล่าให้ฟังว่า หลังจากแยกย้ายกันตอนเมื่อคืนนี้ มันก็เข้านอนทั้งชุดนั้นเลย ตอนที่มันนอนอยู่นั้น จู่ๆมันก็เห็นเหมือนมีเงาดำๆเดินเข้ามาในห้องมัน มันชำเลืองมอง ซึ่งตอนแรกมันก็คิดว่าเป็นพวกผมเข้าไปหามัน แต่เมื่อเพ่งมองชัดๆแล้ว จึงรู้ว่ามันไม่ใช่พวกผม ทุกอย่างมันเหมือนเวลาหยุดเดินในฉับพลัน แขนขากระดุกกระดิกไม่ได้ ในขณะที่ผีไอ้มิกก้าวขาขึ้นไปบนเตียง แล้วหยุดยืนอยู่ข้างๆ พร้อมกับจ้องมองอย่างโกรธแค้น แล้วเอาขาเหยียบลงไปที่หน้าอกของมัน ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเราเข้าไปเจอพอดี ไอ้โชคบอกว่ามันเกือบขาดใจตายแล้ว ยังดีที่ไอ้มิกมันยอมปล่อย หลังจากที่พวกผมขอร้องมัน เหตุการณ์ครั้งนี้ คงทำให้ไอ้โชคถึงกับหายซาไปอีกนาน แม้จะมารวมตัวกันตอนเย็นตามปกติ แต่ก็ไม่กล้าปากหมาลองของอีกแล้ว ความพิเรนของมันครั้งนี้ คงทำให้มันเข็ดไปจนตาย นี่แหละนะเสือกปากหมาไปท้าผี ถึงได้โดนดีจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ